นิทานเรื่องหมีน้อยกับผึ้งน้อย ในป่าใหญ่มีหมีน้อยตัวหนึ่งชอบกินน้ำผึ้ง วันหนึ่งมันเดินไปเจอผึ้งน้อยที่กำลังเก็บน้ำหวาน หมีน้อยพูดอย่างเกรงใจ ผึ้งน้อย เราขอกินน้ำผึ้งได้ไหม ผึ้งน้อยคิดแป๊บหนึ่งแล้วตอบยิ้มยิ้มได้สิ แต่เธอต้องช่วยเราปลูกดอกไม้เพิ่มก่อนนะ จะได้มีน้ำหวานเยอะๆ หมีน้อยดีใจมาก รีบช่วยผึ้งน้อยปลูกดอกไม้ วันต่อมาดอกไม้บานเต็มป่า ผึ้งน้อยแบ่งน้ำผึ้งให้หมีน้อยกินอย่างอร่อย ตั้งแต่นั้นมาหมีน้อยกับผึ้งน้อยก็เป็นเพื่อนกัน ช่วยกันปลูกดอกไม้ทุกวัน